เอานะครับต่อนะครับไปตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนะครับ ในตัวอย่างที่สองบอกว่า โรงงานทำสายเบ็ดที่ใช้สำหรับตกปลาขนาดใหญ่แห่งหนึ่งโฆษณาว่า สายเบ็ดจากโรงงานของเขาทนแรงดึงได้เท่ากับเท่ากับนะครับสิบห้าปอนด์ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดห้า ปอนด์นะครับแสดงว่า เเขาโฆษณาไว้เท่านี้มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแสดงว่านี้รู้ซิกมาซิกมานะครับ เอาละและจากตัวอย่างแสดงว่าเริ่มสุ่มมาละไอ้นี่คือ n n ห้าสิบนะครับ สุ่มตัวอย่างสายเบ็ดมาห้าสิบสายทดลองดึงปรากฏว่าทนแรงดึงได้เฉลี่ยเท่ากับ สิบห้านี่ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็น สิบสี่จุดแปด นะครับสิบห้าเนี่ยเปลี่ยนเป็น สิบสี่จุดแปด ทนแรงดึงได้ สิบสี่จุดแปด ปอนด์ นะครับ ทนแรงดึงได้ สิบสี่จุดแปด ปอนด์นะครับจงทดสอบโดยใช้ระดับนัยยะสำคัญแอลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอาง่ายๆนะครับคือเขาโฆษณาว่าสายเบ็ดของเขาเนี่ยทนแรงดึงได้สิบห้าปอนด์ แต่เราสุ่มมาทดลองแล้ว ห้าสิบสาย สายเบ็ดเนี่ยดึงได้แค่ สิบสี่จุดแปด ปอนด์แสดงว่าคำโฆษณานี้เราไม่เชื่อถือ เราไม่เชื่อถือนะครับเราไม่เชื่อถือทนแรงดึงได้เท่ากับสิบห้าปอนด์ครูตั้งเลยนะครับงานที่หนึ่ง มิว เท่ากับสิบห้า สิบห้านะครับ เอช หนึ่ง เลย เอช หนึ่ง นะครับ มิว ไม่เท่ากับสิบห้าไม่เชื่อ นะครับ ไม่เชื่อเราไม่เชื่อเพราะว่าเราทดสอบสุ่มมาแล้ว สุ่มมาแล้วผลปรากฏว่าสายเบ็ดทนแรงดึงได้แค่ สิบสี่จุดแปด ปอนด์เท่านั้น นะครับ เอาละเราก็ตั้งสมมติฐานสมมติฐาน เอช ศูนย์ นั้นต้องมีเท่ากับเสมอเท่ากับอยู่ด้วยตลอดใช้คำว่าตลอดนะครับ ครูก็ไปดูว่าจากโจทย์ครูได้อะไรมาบ้างก่อนที่จะดำเนินการต่อจากโจทย์นะครับ สิ่งที่ครูได้ ครูได้ n n ห้าสิบ ห้าสิบ ได้ซิกมา ซิกมานะครับตอนต้นที่พูดถึงก่อนการสุ่มนะครับซิกมา ศูนย์จุดห้า แล้วก็ได้ x bar x bar นะครับ สิบสี่จุดแปด สิบสี่จุดแปด เอานะครับ เห็นซิกมาปุ๊บแสดงว่า เข้าสู่กรณีที่ทราบค่า variance นะครับเข้าสู่กรณีที่ทราบค่า variance ครูระบุเลยนะครับกรณีนี้ กรณีนี้ จะหาสถิตินะครับกรณีนี้ ทราบ ทราบ variance ทราบ variance สถิติ สถิติ ทดสอบ ทดสอบนะครับ คือ คือ ครูก็ไปลอกมาเลยนะครับคือ c เท่ากับ x bar ลบ มิวศูนย์ ส่วนส่วนนะครับ ซิกมาแล้วก็ส่วนด้วย square root n ครูลอกมาจาก เงื่อนไขเลยค่ะกรณีที่หนึ่งทราบ variance ค่า c ได้เท่ากับเท่านี้ยกยวงนี้ทั้งยวงเอาไปทำการทดสอบ เอานะครับครูเริ่มแทนค่า c ครูเท่ากับ x bar สิบสี่จุดแปด ลบมิวศูนย์ subscript ศูนย์ไปเอาตัวเลขที่ h ศูนย์ ลบสิบห้า ส่วนซิกมา ศูนย์จุดห้า ส่วนด้วย square root n square root ห้าสิบครูยัด square root ห้าสิบครบถ้วนนะครับ เอาล่ะจากนั้นก็กดเครื่องคิดเลข ท่านก็จะได้ประมาณลบ สองจุดแปด สองแปด นะครับ ครู เรียกค่า z ยวงนี้ทั้งยวง ว่า c คำนวณ คำนวณได้จากการที่ครูกดเครื่องคิดเลขนะครับครูเรียกมันว่า c คำนวณ ครบถ้วนนะครับ ขณะนี้ขณะนี้ เราตั้งสมมติฐานแล้วขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองเลือกสถิติทดสอบแล้วขั้นที่สามแอลฟา โจทย์ข้อนี้สั่งให้ทดสอบที่ระดับนัยสำคัญทางสถิติแอลฟา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โจทย์ข้อนี้เป็นไม่เท่ากับ เอช หนึ่ง เป็นไม่เท่ากับเมื่อไม่เท่ากับแสดงว่าเป็นการทดสอบสองหางสองข้างข้างขวากับข้างซ้ายนะครับข้างขวากับข้างซ้ายสองข้างครูต้องหาแอลฟาส่วนสอง แอลฟาส่วนสองแอลฟาส่วนสองก็เอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มาหารสอง หารสองได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ครูเปิดตาราง C ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ เท่ากับ สองจุดห้า เจ็ดหก เจ็ดหก นะครับ เอาล่ะ มาดูต่อ ครูวาดรูปวาดโค้งปกติหนึ่งโค้งนะครับ วาดโค้งปกติ เมื่อสักครู่นี้แอลฟาเราเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราเอาแอลฟาหารสองแสดงว่าเราแบ่งสองข้าง แบ่งสองข้างนะครับข้างขวากับข้างซ้าย แบ่งเขตวิกฤตออกเป็นสองข้าง ข้างขวาและข้างซ้ายข้างขวาคือ C ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มีค่าเท่ากับ สองจุดห้ ห้า เจ็ดหก ข้างซ้ายเป็นค่าลบจุดนี้นะครับอันนี้ข้างขวาอันนี้ข้างซ้าย ลบ c ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับเท่ากับลบ สองจุดห้า เจ็ดหก เอานะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่เป็น เอช หนึ่ง เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับ เมื่อไม่เท่ากับอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้แล้วก็จะมี area ที่เป็นเขตวิกฤตอยู่สองข้างสองข้างจับประเด็นให้ดีๆนะครับ แล้วครูก็เอาแอลฟาแบ่งเป็นสองข้างเพราะมันจะมีสองข้างนะครับสองเขตแดนเป็นการทดสอบสองหาง ก็เอาแอลฟาหารสองได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนื้อที่ตรงนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ตรงนี้ครับคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับพอได้มาเสร็จ ครูไปดูค่า C คำนวณ C คำนวณที่ครูได้มันลบ สองจุดแปด เอานะครับครูลบขอโทษนะครับไม่ได้อยู่ข้างนี้ลบอยู่ข้างนี้ลบอยู่ข้างนี้นะครับ เอานะครับครูขอโยงลูกศรออกมานะครับ ลบ สองจุดแปด สองแปด สองจุดแปดสองแปด นะครับข้างนี้ไม่เกี่ยวนะครับข้างนี้ไม่เกี่ยวข้างนี้ยังคงเป็นสีน้ำเงิน นะครับเอาละ C คำนวณลบ สองจุดแปด สังเกตว่า C คำนวณตกอยู่ในเขตวิกฤตเขตวิกฤตมีสองข้างครูเขียนเลยนะครับเขตวิกฤต วิกฤตอันนี้ก็เขตวิกฤต เขตวิกฤต มีสองข้าง เอานะครับ เพราะฉะนั้นครูระบุเลยนะครับ C คำนวณ C คำนวณนะครับ ตก อยู่ ใน เขต วิกฤต ตกอยู่ในเขตวิกฤต reject reject เอช ศูนย์ เขตวิกฤตคือเขตที่ reject เอช ศูนย์ ค่า Z ที่เราคำนวณมันอยู่ในเขตวิกฤตดังนั้น reject เอช ศูนย์ นะครับ สรุปได้ว่าสรุปได้ว่าสรุปนะครับ สรุปได้ว่า มี อันนี้อยู่ในเขตวิกฤตดังนั้น reject เอช ศูนย์ ไม่รับ เอช ศูนย์ ไม่รับนะครับไปรับ เอช หนึ่ง ไปรับ เอช หนึ่ง ในเมื่อ reject เอช ศูนย์ แล้วสรุปได้ว่า มีเหตุผลมี เหตุผล มีเหตุผล นะครับเพียงพอ เพียงพอ ที่จะ เชื่อ ถือ ได้ว่า สายเบ็ด สายเบ็ดนะครับ สายเบ็ด ทน ทน แรงดึง ทนแรงดึงได้ ได้ ไม่ เท่ากับ ไม่เท่ากับ สิบห้าปอนด์ สิบห้าปอนด์ โดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ยนะครับ อย่างมี อย่างมี นัยยะ นัยยะ สำคัญ สำคัญ ทางสถิติ ที่ ที่ แอลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ดังนั้น ดังนั้นนะครับ กรณีนี้ ดังนั้นนะครับ ระบุเลย ดังนั้น ไม่ ไม่ น่า ไม่น่าเชื่อ ถือ โรงงาน โรงงาน ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนนะครับ ก็โรงงานมันโฆษณาไว้ตั้งแต่ต้น ว่าสายเบ็ดเนี่ยสามารถทนแรงดึงได้เท่ากับ สิบห้า ปอนด์นะครับ เราก็สุ่มมาทำการทดลอง ผลปรากฏว่ามันดึงได้ สิบสี่จุดแปด ปอนด์เท่านั้นนะครับ เราก็เลยตั้งสมมติฐาน เอช หนึ่ง มิวไม่เท่ากับ สิบห้า ปอนด์ เอช ศูนย์ มันต้องมีเท่ากับ ค่อยๆไล่ไป ค่อยๆไล่ไป ก็จะครบถ้วนนะครับ คุณลูกศิษย์